ภูลังกามีทั้งหมดอยู่9เสียน
อ่า
ตอนนี้เจอ3เสียน ครับผมตอนนี้เจอแค่3เสียน
อัน
ตอนนี้เรากำลังรอที่จะลงนะคะ แต่ทีนี้มันมีคนที่สวนขึ้นมา
ภูลังกา นั่นไง หินนั่นนะเหมือนที่อยู่ในพม่าเลยอ่ะ
ไม่มี แต่อาจจะมีมั้งแต่ตรงที่เราไปไม่มี
อาจจะมีครับแต่มันคงไม่เข้ามาแต่อาจจะมี
เพราะว่าคนเยอะ นอกจากว่าคนให้อาหารมัน
อ๋อ นี่ไงจอดด้านในตาดวิมานทริป
อันนี้เรา มันขึ้นได้3ทางใช่ไหมทางไหนบ้างนะ
ใช่ ม
ทางอุทียาน
ทางอุทยานตาดวิมานทิพย์แล้วก็
ตาดวิมานทิพย์แล้วก็
อีกจุดหนึ่งไม่รู้ เนี่ยไปมาตรงวิมานทิพย์
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าแว่นนะคะ วันนี้ป้าแว่นจะพามาที่ถ้ำนาคาภูลังกา แต่วันนี้มันจะมีทางขึ้น3ทางเนาะ ทางแรกก็คือจะเป็นทางอุทยาน จะเป็นทางมันจะชัน มันจะส่วนมากมันจะเน้นบันไดขึ้น มันจะชันหน่อย มันจะขึ้นลำบาก แล้วก็อันนี้วันนี้นะคะ
อันนี้ก็มีบันไดเหมือนกัน
พี่เขาแนะนำว่าให้มาขึ้นที่ทางที่น้ำตกตาดวิมานทิพย์เนาะ มันจะเป็น เนินดินสลับหินขึ้นไปแล้วก็ดึงเชือก
อ่ะพูดไปพูดไปพูดไปให้ดูรูปอยู่ พูดต่อไปแม่
ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ2 กิโล 2กิโลไม่ใช่
2 ชั่วโมง ระยะทาง
ระยะทาง2กิโล แต่ทีเนี้ยใช้เวลาประมาณ ทั่วไปเขาเฉลี่ยให้4ชั่วโมงแต่สำหรับป้าเนาะอาจจะเกินนั้น
ไปกลับ
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะใช้ระยะเวลาไปกลับเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วเราจะขึ้นได้ครบ ทุกจุดไหม ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือกำลังรอจุดลงทะเบียน
รอ
เพราะว่าเขาเริ่มลงทะเบียนประมาณ8โมงถึงบ่ายถึง 14.00 น.เดี๋ยวยังไงติดตามกันอีกที ค่ะถ้ำนาคา ของอุทยาน แห่งชาติภูลังกาเนี้ยค่ะ ที่บึงโขงหลงบึงกาฬเนาะก็จะมีตำนาน เล่าขานของคนโบราณ ซึ่ง มีสองอย่างเนาะเรามา ดูเกี่ยวกับ ตำนานเรื่องเล่าก่อนของอือลือราชา ก็คือจากที่ตำนานเขาเล่าว่า อือลือราชาเนี่ยได้อภิเษกสมรสกับ พญานาคที่เป็นพระธิดา ของพญานาคที่เมือง บาดาลชื่อว่านาค เนี่ยนะคะนาครินธานี
นา นานาคาริน
นา คริน
นาคารินทา
นาค
นาคาริน
ริน ทำไม
อ่ะต่อต่อต่อ
กับนาคา <laughs> นาครินธานี
อ่ะบอกว่า
ได้อภิเษกสมรส กับ นาคทาเห็นไหม
นาคารินธานี
เออเสกสมรสกับนาค
อ่ะต่อ
คินีนาค แกน่ะแกหันหน้าหนีไปฉันอ่านเอาเองก็ได้ไหม
อ่ะ
ชื่ออื่นก็ได้ฉันจำได้ละ
พูดพูดพูดแค่เปิดรายการ
เป็นเมืองหนึ่งไม่เป็นไม่เอ่ยชื่อเมืองก็ได้
พูดเดี๋ยวนะพูดแค่เปิดรายการเมื่อกี้ประมาณ <laughs> 7
ค่ะ เดี๋ยวจะมีไก่นะคะก็คือคุณไป
ครับคุณไปครับผม
ค่ะ สิพา ว่าสิเล่าให้ฟังว่าเรื่องเล่าถ้ำนาคาแห่งอุทยานแห่งชาติภูลังกามันเป็นอะไรเนาะ
อืม
อ่ะถามถามถาม
แล้วก็ มันจะมีทางขึ้นทางไหนบ้างขึ้นได้กี่ทางเดี๋ยวจะให้คุณไปเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
อืมเอาทาง เอาทางขึ้นหรือทางไหนก่อน
เอาทางขึ้นก่อนเนาะ
เอาทางขึ้นทางขึ้นปกติแล้วในภูลังกาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองจังหวัด
อ่าฮะ
หนึ่งจังหวัดบึงกาฬเซี่ยวมาทางนี้และจังหวัดนครพนมคือฝั่งโน้น
อ่า อ่าฮะ
ครับทางขึ้นแรกๆแล้วตามที่กรมอุทยานเห็นแบบว่าคือสี่เส้นทาง สี่เส้นทางหนึ่งเส้นทางย่อยเป็นอย่างคือบอกว่าหนึ่งเส้นทางย่อยอธิบายลักหนึ่งเส้นทางหลักก็คืออยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา
อ่าฮะ
ทางบ้านแพง ทางบ้านแพงครับจะเป็นลักษณะเส้นทางที่เป็นอุทยานขึ้นมาจากพุ่น
นครพนม
มาถึงเจดีย์กองข้าวสีมะนาวหรือที่หม่องเก็บอัฐิของพระพุทธเจ้าเนี่ยประมาณ4กิโลนะครับตอนยังบ่ฮอดถ้ำนาคานะ
อ่าฮะ
ที่นี่จากพระธาตุเจดีย์กองข้าวสีบุญเนา มายังถ้ำนาคานี่อีก8กิโล
อืม เป็น
12กิโล
12กิโล
นั่นคือเส้นทางหนึ่งมันจะเป็นเส้นทางของพวกที่เขาเจ้ามักเดินป่าและก็มักสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติเขาเจ้าจะมีกางเต็นท์จะมีกางนอนอยู่นั่น
ตัวนั้นก็คือจะเรียกเป็นแบบมินิไอ half สิ
ใช่ครับประมาณนี้ครับเพราะว่าไปกลับจะเป็น half จะเป็น
adventure สำหรับ half
half marathon ประมาณเนี่ย
อันนี้เส้นทางที่หนึ่ง
โอเค เส้นทางที่หนึ่ง
ค่ะ
เส้นทางที่สองเขาเรียกว่าพระธาตุภูรังกา หรือพระธาตุเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาครับจะเป็นเข้าทางวัดถ้ำพวงแล้วก็วัด ภูลังกาจะเป็นลักษณะที่เขามาปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปจะเป็นบันไดลักษณะเป็นปูน
อืม
เป็นปูนนะครับเป็นปูนที่สร้างเป็นคันเป็นคันเป็นคัน ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางจนฮอดจุดนั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ563เมตรความสูงถ้ายิ่งเป็นแนวตรงนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าทางยางเขาจะเป็นนี่อ้อมไปกับประมาณโลกว่าๆ
ชันบ่
ครับผม ไม่ถึงกับชัน
อ่า
ยังพอได้แต่เพียงว่าจุดมันจะมีแค่พระธาตุเจดีย์กองข้าวสีบนเนาเท่านั้นมอง
อ๋อก็คือมัน
ถ้าจะมาย้อนกับนี่เหมือนกันอีกต้องประมาณอีก 7-8 กิโลเหมือนกันเห็นไหมฮะบางอย่างนี่เข้าจากมาอุทยานบันแพงจากขึ้นทางเนี่ยถ้าจงมองนี่อะไรก็มาที่ถ้ำนาคา8 กิโลแสดงว่าขึ้นทางนี้กับขึ้นทางนี้แล้วแต่ ธรรมนักท่องเที่ยวจะมาทางไหนเพราะว่าถ้ามาทางพุ่นก็คือธรรมชาติมาทางนี้เป็นบันไดที่สร้างด้วยปูนให้ไว้แล้ว เส้นทางที่3เส้นทางที่3คือวัดชัยมงคลที่เราขี่ผ่านมา
อืม
อ่าวัดชัยมงคลค่ะ
สังเกตมนใช่ครับ อันนั้นจะเป็นลักษณะบันไดเหล็กที่สร้างไว้ประมาณ 2,000 กว่าขั้น ลักษณะชันประมาณ 80 หรือ 85 องศาครับผมประมาณ 80 ถึง 85 องศาเลยนะ
อ่าฮะ
ระยะทางประมาณ 2 กิโล
2 กิโล
ประมาณ 2 กิโลถ้าคนทั่วไปปกติจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงแต่เป็นการขึ้นนะครับธรรมดาทั่วไปขึ้นแน่แล้วก็พักขึ้นแน่แล้วก็พักประมาณเกือบ2
การขึ้น
ชั่วโมงครับแต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยก็หรือคนที่แข็งแรงร่างกายสุขภาพดีอาจจะใช้เวลาแค่ชั่วโมง
อืม
นิดๆเท่านั้นเองนั่นคือเส้นทางที่3แล้วเส้นทางที่4คือเส้นทางที่เรามา
สาม
อ่าฮะ
คือเส้นทางนะตาดวิมานทิพย์ฟังดีนะครับเส้นทางตาดวิมานทิพย์จะแตกแขนงย่อยออกเป็น2เส้นทางนึ
วิมานทิพย์
เส้นทางหลักคือตาดเส้นทางย่อยที่ผมว่าทั้งหมดจะมี5เส้นทาง 4เส้นทางหลัก1เส้นทางเส้นทางย่อยคือเขาเรียกว่าทางขึ้นน้ำตกตาดวิมานทิพย์หมายความว่า
อ่าฮะ
ด้านขวาเนี่ยเป็นน้ำตกประมาณ7ชั้นเราจะขึ้นจากบันไดชั้นของน้ำตกเป็นลักษณะปีนป่ายที่เป็นน้ำตกไหลลงมาเราขึ้นจากผานี่ขึ้นไปเนี่ย จะไม่ค่อยมีขั้นบันไดที่เป็นลักษณะที่เดินอ้อมไม่ใช่นะคะขึ้นจากชั้นน้ำตกชั้น1ถึงชั้น7แล้วก็ไปยังถ้ำนาคา
อืม
อืม
ทั้งหมดจะเป็น5เส้นนี่ครับหลักๆนี่คือเส้นทาง
แต่เส้นทางที่ห้านี้ก็คือไปบอกว่าจะไม่ค่อยชัน
ไม่แต่มันเสี่ยงอันตรายเพราะว่ามันเป็นทางน้ำตกมันจะเป็น
อ่า
มันจะเลื่อน
ลื่นมีน้ำไหลใช่ครับมัน
อ่า
แต่ก็
ลื่นมีน้ำไหล
แต่ก็คือย่างเรื่อย
ใช่เดินเรื่อยๆ
อ่าเดินเรื่อยๆชม
ๆเดินชม
ปีนป่ายไปเรื่อยๆใช่ครับ
ธรรมชาติ
ชมอ่ะ
อ่า
ทุกชั้นจะมีน้ำไหลแล้วก็สวยงามครับทุกชั้นสวยงามจริงๆครับจะเป็นเส้นทางที่มีของพญาเต่า
อ่า อ่า
จะมีพญาเต่าอยู่ชั้น2นะครับที่เป็นรูป้เต่า
เอาแล ว
อ่า
นั่นแหละครับจะเป็นประมาณนั้นครับถ้า
เอาแล้ว
อ่า
คนชอบขึ้นธรรมชาติกับท่องเที่ยวอันของน้ำตกจะเป็นทางนั้นมากกว่า
อ๋อโอเคทีนี้เรารู้เส้นทางแล้วทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าเรื่องเล่าขาน
อืม อืม
แห่งถ้ำนาคาเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม เดิมทีถ้ำนาคาเนี่ยครับไม่ใช่ชื่อว่าถ้ำนาคาแต่ชื่อว่าถ้ำแกลบตามของพระอาจารย์ที่
ถ้ำอะไรนะคะ
แกลบ
แกรบ
ถ้ำแกลบประมาณว่าลักษณะของหินอยู่มันมีแกลบออกมาจากหิน
อืม
เพื่อนก็เลยมองเรื่องว่าเป็นถ้ำแกลบอือฮึประมาณนี้
อืม
ครับผมแต่ประมาณทีนี้ก่อนที่จะมีการเป็นท่องเที่ยวก่อนหน้านั้น มีพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดเทติสารารามครับเป็นผู้ลงไปกับ นักท่องเที่ยวหรือไม่ใช่นักท่องเที่ยวเป็นญาณุศิษย์ของท่านขึ้นไปแล้วทีนี้พระอาจารย์ลงไปถ้ำ ว่าจะพาไปดูอะไรเนี่ย เป็นญาณสิทธิ์ถ่ายวิดีโอไว้ ครับถ่ายวิดีโอไว้เป็นลักษณะของถ้ำ ลึกลับมีหินคดเคี้ยวงอ วันที่ 15 มีนา 2563 ก่อนที่จะเผยแพร่ก่อนพูดไม่นะครับ
พี่ต๋อง พี่ต๋อง ให้น้องไปดูช่วยดูหน่อย
ตอนนี้มันเป็นคลิปแรกครับผม
ไปช่วยดูน้องหน่อย
ทีนี้พอไป มันเป็นลักษณะที่แบบเหมือน ถ้าพูดถึงเหมือนพญานาคนะครับเนาะ
อ่าฮะ
เพิ่นก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าตรงนี้ถ้าเผยแพร่ออกไป เนี่ยประชาชนเขาคงเห็นแล้วเขาอยากมาสัมผัสเนาะด้วยผู้มีจิตศรัทธาบ้างพวกอยากรู้อยากเห็นพวกนักท่องเที่ยวพวกทางโรงเรียนวิทยาทางโน้นธรรมชาติประมาณนี้ครับเขาคงจะมากัน
อ่ะทีนี้เราก็กำลังจะขึ้น จุดทางที่ห้าเนาะที่ว่าคุณไป
ทางที่
สี่สี่
ทางที่สี่ค่ะโทษโทษโทษ
สี่แต่จะแยกเป็นแต่แยก
ทางที่สี่แต่ทีนี้
ย่อย
มันจะแยกย่อยออกเป็นสองทาง เดี๋ยวตอนนี้มันแค่เริ่มแต่คนเยอะมากนะคะ